ครับวันนี้วันเด็ก วันเด็กเสาร์แรกของเดือนมกราคม เสาร์ที่สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ วันเด็กโอ้เมื่อก่อนนี้สมัย เป็นละอ่อนนะ วิ่งแซว ขอตังค์ท่านผู้ใหญ่ เจอยังจำได้ เจอท่านผู้ใหญ่ใจดี ให้สตังค์สมัยเราเป็นเด็ก ห้าบาทโอ้ใจดี ที่พอนึกได้ขออนุญาตเอ่ยนามท่าน คือท่านพ่อครูบุญรอด คุณแม่สุทินแต่ไม่ขอเอ่ยนามสกุลท่านนะครับ ท่านให้ห้าบาทสมัยนั้นเงินเหรียญห้าเหรียญใหญ่ๆนะครับ โอ้กราบไหว้เพิ่นเอา ยุคนั้นถ้าใครให้ห้าบาทได้นี่แสดงว่าท่านเป็นคน เป็นคนมีฐานะเป็นคนผู้มีอันจะกินครับ ท่านก็ไม่ได้ว่ากันบางท่านก็ได้ห้าสิบตังค์บาทหนึ่งนี่ก็ดีใจแล้วครับ เด็กสมัยนี้โอ้ อย่างน้อยให้เขาต้องมี ร้อยบาทขึ้นไปนะ ห้าสิบบาทร้อยบาทขึ้นไปนะ มากบาทสองบาทสิบบาทสามบาทนี้เขา ให้หัวใส่นะครับ ก็เป็นไปตามยุคนะครับ ยุคเขายากมากแพง เป็นไปตามยุค ขอบันทึกเอาดอก ผีเสื้อราตรีไว้นะสวยงามดีครับ สวยงามดีสวยงามดี ในวันเด็ก วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ บันทึกความงามไว้นะครับ พร้อมกับดู ตานกพิราบคู่ ผมมากินอาหารอะไรลูกเร็ว เร็วเด็กๆเรามากินอาหารเร็ว มาอยู่ตรงนั้นนะ อยู่ในโพรงรัง หลัง องค์ พระ สมเด็จญาณสังวรนะครับมาเพิ่งใบบุญท่านครับ เห็นไหมครับ เพิ่นมา พึ่งพาอาศัยใบบุญ ของ องค์พระบาทสมเด็จท่าน เดี๋ยววันนี้นั้นจะลองขึ้นไปดูว่ามี ลูกเกิดขึ้นมาหรือยัง ขึ้นไปพิสูจน์ดูนะครับ โอ้ดังใต้ร่มพระบารมีสาธุสาธุ ลูกหลานได้พึ่ง บุญ ท่านได้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลาน แม้สรรพสัตว์ ท่านยังเมตตา สงสาร อยู่ใน ใต้ร่มใบบุญของท่านครับ สาธุสาธุสาธุ